เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีสวัสดีมิรัก Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER แล้วเก็บ Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 26 มิถุนายนแล้วนะครับผมก็เป็นวันที่จะ re-rank แล้วนะครับเขา re-rank กี่โมงกันอ่ะผมไม่รู้ด้วยนะ คือวันนี้จะมาเล่น rank วันสุดท้ายแล้วเว้ย <laughs> เล่น rank วันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมมาดูกันสิว่ามันจะหาแค่ไหนนะครับผมโอเควันนี้เราก็เชิญพี่เวฟมาเล่นด้วยนะครับผม ไป <laughs> โอเควันนี้เราจะไปลุยแรงกันวันสุดท้ายนะครับผมก่อนจะรีแรงนะฮะโอเคไป2คนนะครับผม ลุยกันเลยครับ นี่สุดจัด
เกาะแล้ว
ไม่มีเกาะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอ้ผมว่าเจอตึงอ่ะมันมีแต่คนแบบโอ้โห นี่ไงเกาะอุ้ยสวย เยี่ยมจ้า เฮ้ยบอกว่าไม่มีเกาะ พูดไปเมื่อกี้เอง
ไม่มีเกาะแล้วไม่มีเกาะแล้ว
<laughs> ไม่มีเกาะ ผมวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ได้เลยอ่ะเกาะอ่ะคือแบบพูดคำไหนได้คำนั้นอ่ะลูก GM หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลูก GM หรือเปล่า
มี
เอาไปดิ น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งอ่ะ ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก่อนที่ว่าจะชุบกัน เขาชาร์จเลย ตื่นเต้นจังเลยว่ะ เอ้า หายไปไหนแล้ว เฮ้ยมันหายไปไวยังวะเฮ้ย
โอเอฟ
เจอละเจอละ เจอแล้ว น็อกไป น็อกไปเรียบร้อยฮะ แตกหนึ่ง <laughs> อุ้ยเกือบแล้ว
ด่วนค่ะด่วนค่ะ
<laughs> โอ้โห เพิ่งได้กล่องเสบียงอะทุกคนเพิ่งได้เสบียงอันจอดรถเติมน้ำมัน <laughs> จอดรถเติมน้ำมัน
เอาเก็บเสียงเฟซเอาไปแล้วเหรอ
เอาละเอาละเอาละ มันกดยังไงเนี่ย ตืดตืดตืด <laughs> คนดูสี่คนอีก คนดูสี่คนจอดรถเติมน้ำมันเนี่ย น้ำมันหมดครับ <laughs> น้ำมันหมดอะเซลฟี่ไปไหน <laughs> อย่างเท่วอลเปเปอร์ได้เลยนะครับ ไปฮะ โอ้ step ผมไม่มาเลยบอกเลยแบบ step drop แบบอุตส่าห์แบบฝึกมานานกว่า10 กว่าปีอะ คือแบบ step ผมหายหมดเลยทุกคน step การลุยแรงของผมเนี่ย โอ้โหแบบสมมติว่าอันตรงนี้เป็นคนนะเว้ยแบบว่าเราจะยิงอะ ยิงโดด
ใจเย็นใจเย็น
อย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือการฝึกนะโอ้
อยู่ไหนเฟซอยู่ไหน
แล้วก็เสียไอ้วอ <laughs> เสียไอ้วอเฉยโอ้โห
ก่อน
ฝึก <laughs> เขาเรียกว่าการฝึก การฝึกยิงอ่ะ แล้วก็เสียไอ้วอฟรีเฉย <laughs> โคตรเสียดายไอ้วออ่ะโอ้โหไม่น่าเลย น็อกหนึ่ง มาแล้วจะมาแล้วไปแล้ว มาฮะ น็อกไปอีกหนึ่ง โอ้โหไม่มีไอวอลเลย
มีนะเฟซ
ไม่มีไอวอล ไปฮะ <laughs> ลุยได้ขั้นสุดท้ายมาอีกตัวเดียว เรียบร้อยสุดจัด
มีคนที่ support
<laughs> อะจิกู จิกูจิกู <laughs> โอ้โหก็ลุยแรงว่าสุดท้ายมัน <laughs> ซับซึ้งมากบวก 53
โอ้โหดู damage ก็รู้
<laughs> คนละ3คิว
โอ้ damage สุดยอด
คนละ3คิวกัน
น้องคิดว่าอยากจะโม้เลยนะ
มันมีที่ตามมาปะ
ตีหนึ่งตาย
เยอะครับมันมีที่ตามมา มีที่ตามมา รีบวิ่งเข้าไปเร็ว ได้ปืนก่อนก็ได้เปรียบแล้ว
หน่อย ครับ
โอ้โหชิบหาย ไม่มีอะไรเลย
ตัว
ไม่มีอะไรเลย ทำไมไม่มีอะไรเลยวะ โอเค ไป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  รีบฟาร์มของให้รวดเร็วเว้ยเพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวที่ วิ่งตามมาหาเรา ไม่รู้ว่าเสียงเท้าใครเป็นเสียงเท้าใครบ้างเนี่ย โอเคเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้เอง โอ้โห ไม่ได้หรอกปืนสกาโคตรเสียงดังบอกเลย สการู้สึกว่าผมจะไม่ได้เล่นแล้วนะ คือมันเสียงดังอะผมไม่ชอบเลย
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะเขาให้ละ ว่าผมจะเล่นปืนนี้ดีวะ
ก็ ค่ะ
โอเคไป <coughs> ผมเล่นปืนอะไรดีกว่านะ
ค่ะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ ไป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  ผมชอบ ผมชอบ M60 แล้วทีเนี้ย
เออจอดค่ะ
คือแบบ ดึงหัวง่ายมาก เฮ้ยโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยมันมีตัว
ลงไปข้างล่างเร็วชิบหาย
โอ้โหมันมีตัวว่ะ ระวังระวัง เดี๋ยวคุมทางนี้เอง
ไปอ้อมดิเฟสไปอ้อมดิ
อ้อมเหรอ โอ้โหถ้าผมโอ้โหถ้าไปอ้อมนะคิดดู หรือว่าอ้อมหลังได้ปะ เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย
ลุกเฟสลุก มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ขวามือเฟสขวามือขวามือไว้
ไป ล็อกหนึ่ง วิ่งเข้าไป
ยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เรียบร้อยแล้วโอ้โห แตกหมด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 
เหี้ยดีนะดีไม่
โอ้โหเกือบแตกเกือบแตก ผมของพระอะไรวะโอ้โหคือแบบผมรอดมาได้นะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรโหดเลย ใครมาจอดรถอยู่นี่วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหตกใจหมด
ที่อะไรวะ
รถบิน รถบินรถบิน รถบินได้ รถบินได้ ให้ตายเถอะ จุกู ไปละดื้อ เอาอ โอ้ ให้ตายเถอะ เมื่อกี้รถบินได้เว้ยผมเกือบละ โอ้โห รถโดราเอมอนหรือไงวะ โอ้โห
มันยิงได้มันยิงได้ ใช่ใช่ใช่
โดนลุมแล้ว
เองได้
ไป พร้อมบวกเสมอเว้ย
อับเป็นเฟส
โอ้โห โอ้ยโดนยิงจ้อย
ยังไงยังไง
โอ้โหอุตส่าห์ยิงดาวตัวหนึ่งแล้วเว้ย
โอ้โห
มันฉลาดมันฉลาดกดไลค์ให้แล้วกัน <laughs> กดไลค์เพื่อความฉลาดของพี่แกไง กดไลค์กดไลค์ช่วยกันช่วยกัน